สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนก็กลับมาอยู่กับผม Junqko เหมือนเดิมนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะ เอา Snipper กับเฮเรเนีย Awake นะ ไปลงปราสาทราเชลให้ดูนะครับว่า มันจะโหดแค่ไหน จะโหดกว่าเดลลอนไหม จะโหดกว่าเซอินอะไรไหม นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน ก็นี่นะครับผมตีไป ครั้งหนึ่งแล้วนะ ผมก็ได้ประมาณห้าล้านสี่นะครับผม ก็จะมาลองให้เพื่อนๆดู ว่าห้าล้านเนี่ยทำยังไงนะครับ นะเดี๋ยวมาดูกัน อ่านี่นะครับทีมที่ผมใช้ Snipper เนี่ย เอาไว้แค่อาวุธนะครับผม gem ก็บวกแค่ damage อ่าใส่เป็นสองจุดอ่อนนะครับ นี่ก็เป็นเลือดหนึ่งเคาน์เตอร์หนึ่งนะครับ ประดับเนี่ยเป็น crit damage ยิงแรงเลยเห็นไหมบวกสิบด้วยนะ เฮเรเนียผม เนี่ยครับของแบบเน่าๆนะ เจาะก็ยังไม่ครบประดับก็ไม่มี ยังไม่สี่สิบด้วยบวกสิบไม่ได้ครับ ก็เท่านี้นะ ไปเจียว ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเอาเวกสองชิ้นนะแล้วก็บวกห้าสองชิ้นธรรมดา นะครับเป็น เร็วๆแล้วก็อัญมณีตามนี้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นบล็อกกับเลือดนะครับ ราเชลนะครับราเชลก็เป็นสองเร็วนะครับ อ่ะบวกอันนึงไม่ได้บวกอันนึงนะครับแล้วก็เป็น เลือดกับบล็อกส่วนประดับก็ใส่บล็อก gem ก็ตามนี้นะ ยังเลเวลเพียงสามสิบหกเท่านั้น ตัวสุดท้าย S ครับผม S เนี่ยก็บวกเกือบครบแล้วเหลือดาบอันหนึ่งนะครับก็เป็นสองเร็ว เลือดบล็อกนะแล้วก็แหวนวอยชิลครับผม อัญมณีก็ตามนี้เลย อ่าถ้าเพื่อนๆแบบ งบไม่พอเหมือนผมเนี่ยเรื่องอัญมณีนะถ้าตัวไหนที่เป็นตัว damage ก็บวกสีแดงก่อนนะถ้าเป็นตัวที่แบบ เน้นยืนก็บวกเขียวกับฟ้าก่อนนะครับ เพิ่มเลือดเพิ่ม def กันไป passive ก็จะตามนี้นะ ดูไปเลยนะครับลอกได้เลย อ่าในรอบแรกเนี่ยผมเอาเพื่อนเนี่ยไปเป็น อ่า Sniper Awake เหมือนกันนะแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วเดี๋ยวผมว่าจะเอาคารินไป เดี๋ยวเปลี่ยนหัวก่อน เปลี่ยนหัวเป็น Sniper Awake เลยนะครับ โอเค เอาคารินไปแล้วกันนะครับอ่ะลองดู ห้า บี จัดไป ค้างค้างค้าง โอเคเปิดมานะใช้ skill ล่างเฮเลเนียครับ ตุ้ม โอเค นี่ก็จะเป็นการลด damage มันนะ ก็กางโล่กันหน่อยครับ อืม อ่ะ skill นี้ไม่เป็นไรครับ เนื่องจากมีเฮเลเนียนะ กัน skill สามเป้านะครับ เก็บทิ้งเป็นหนึ่งตัวได้เลย นี่เฮเลเนียผมค่อนข้างเปราะเลยวะ นะ เฮเลเนียผมขอบเงินตัวเดียวเลย เนี่ยดูไว้ถ้าเกิดใครของแน่นกว่าผมได้เยอะ เป็น หกเจ็ดล้านอะผมว่า Phoenix of Fire ลด damage ไปครับ โอเค นะตีเบามากครับ ใส่เจล buff หน่อย ใส่เข้ามา ไม่เป็นไรครับกันสามเป้า คือเฮเลเนียเนี่ยจะ มีผลมากที่สุดในดันราเชลเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า มันกันสามเป้าด้วย แล้วก็ กันแบบโดน debuff ของราเชลด้วยนะ โอเค อ่ะต้องใช้ skill Wake ครับ เอ๊ะ อันนี้ก่อนก็ได้ครับ ลด damage มัน เดี๋ยวเราจะแย่นะครับ อ่า ลด damage ไปก่อน อย่าเพิ่งใช้นกนะครับ เนื่องจากมีสี่ตัวเนี่ย ถ้าไม่โดนราเชลข้างหลังก็จะแย่หน่อย นี่กูดาวกี่วิแปดสิบวิ เอา skill แปดสิบวิยิงไปก่อนนะ ทิ้งไปหนึ่งตัวครับ โอ้ไปโดนราเชลทั้งนั้น ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เนี่ยดูดิ ไปตีราเชลหมดเลยอะไรวะ ไม่ถึงห้าล้านแน่ๆ โอ้ไปโดนราเชลหมดเลยครับ เราจะรีบฆ่าให้ได้สักตัวนะ ดูดิทำไมยิงราเชลหมดเลยอะ เกิดอะไรขึ้น อ่าเคลียร์เคลียร์ไปรีบเคลียร์ไป อ่าแล้วเอ้ยใครวะชันเชลเลอร์จะตายแล้วครับ อืมตายไหม ยังเหรอ สวนสวนสวนไปสวน โอเคแล้วก็ใช้นกครับผม เหลือพี่ลุกตัวเดียวแล้วนะฮะ จิ้มลุกไป โอ้โหทำไมมันไปจิ้มราเชลหมดเลย คือเราต้องให้เหลือราเชลตัวเดียวก่อนครับเราจะได้ใช้ skill ของ เอสนั่นเองสับไปเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนจะไม่ได้นะ เหมือนลุกจะยืนขวางอยู่ยาวๆเลยครับ จัดการมันก่อน ดูดูดู ดูความแบบ เออ เออล่วงสักที นะ โอเอสสับครับผม ราเชล ฝั่งมันเนี่ยจะเผาแรงมากครับถ้าโดน sniper เนี่ยแย่มากๆบอกเลย เกียวเวฟไปเลยนะเพิ่ม crit damage อืมแสนหกนะครับโคตรแรง อืมทีละสี่หมื่นนะ สอยไปเลย อืมดู สองแสนหก ประมาณนั้นนะ โคตรเยอะครับ มาค่อนข้างแรงไหม ใช้ได้เลยใช่ไหม จิ้ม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  จิ้มไปครับผม อืมสี่หมื่น นี่ก็หมื่นหนึ่งก็แรงอยู่นะครับ ใช้ skill วนไปนะมันกระพริบแล้วเราก็ใช้ skill นกไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยสับของเอส วนไปครับ ไม่กลัวนะครับการตามเป้าโอเค สับลงมาโอเคครับผม เตรียมนะครับเตรียมใช้ skill sniper ใช้ sniper ก่อนเลยนะครับ sniper เอื้อ เห็นไหมเฮเดเนียแบบของไม่ awake เจาะไม่ครบก็ยืนยาวนะครับ จริงๆตำแหน่งเอสเนี่ยจะใช้เป็นซีก็ได้นะ แต่ซีผมยังอ่อนดอยครับ ก็เลยแบบใช้เอสก่อนนะ ลด damage กันไป เดี๋ยว buff buff ก่อน ให้ไปเจียว buff ก่อนนะ อย่าลืม buff ฝั่งตัวเองด้วยนะครับ ทั้งเกาะของเฮเลเนียหรือว่า buff เพิ่ม damage ของฝ่ายเจียวนะครับ อ่า buff บนไปฝั่งมันกระพริบอีกแล้วอ่ะ turn ไหลเร็วมากครับ ขอยกโล่ก่อนเฮเลเนีย โอ้ย ยังไงล่ะเนี่ย แล้วก็ต้องให้สนิปยิงก่อนแล้วกันทั้งนั้น buff มันยังกระพริบอยู่นะ ยังไม่หายไปนะครับ ต่อยไปเลย แรงมากครับ สองแสนเจ็ด ยังมี cri damage อยู่นะครับ ก็รีบยิง skill ล่างเลย เพราะมัน cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็โคตรแรง นะ ปึ๊ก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  ช็อตสุดท้าย สามหมื่นสี่ครับ นกมันหมดแล้ว นกมันหมดแล้ว รีบใส่นกครับ ไม่งั้นเราโดนตีแรงแน่ๆ skill เอส ก็กระพริบแล้วนะครับผม turn สี่อย่างว่องไว อือ จิ้มคืน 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 นิบยิงก่อนแล้วกัน นะ buff มันยังไม่หมดครับ จะได้ไม่เสียเวลา cooldown นะ ติดคีดอกเดียวนะครับ ยิงคีร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังแรงอยู่ skill awake จะหมดแล้วครับ อืมสับไป สับบนไปครับ บับบนไป เฮเลเนียเริ่มโดนแรงแล้ว turn สี่นะ โอ้ buff กระพริบอีกแล้วเนี่ย Phoenix of Fire กลับไป แปดพัน ดูว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่ อื้อหือ คีดอกเดียวแล้วครับ กิว เวกก็หมดไปแล้วนะสำหรับ Sniper ก็จะทำให้เบาลงเห็นไหมจอสุดท้าย สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะ ตอนแรก สามหมื่นสองพัน ก็ต่างกันเยอะอยู่นะ จิ้มเข้ามาครับ โอ้แรงนะครับ สองหมื่นห้าพัน ของเฮเลเนียก็ใกล้หมดแล้วนะ กันสามเป้า ดูดเลือดกลับมา โอเค จิ้มกลับไป ติดจุดอ่อนนะครับ หมื่นหนึ่ง แรงโคตร จุดนี้ยิงก่อนเลยครับ ก่อนที่จะไม่ได้ยิง แรงมาก สะใจมากครับ Sniper เนี่ย อ่ะ ก็ ลุยกันต่อ เออ ทำคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะ ได้แบบตัดสินใจถูกนะว่าควรทำไหม Sniper อะไรเงี้ย เฮเลเนียอะไรเงี้ย แต่ผมว่าเฮเลเนียยังไงก็น่าทำนะครับ มันแจ่มมากนะ ไม่งั้นทีมเรารอดมาไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะตายแล้ว สนิปเปอร์ก็จะตายนะครับ ดูมันทิ่มดิ โคตรเจ็บครับ ดีมากดูดเลือดเลยลูก ตูมไป ปัง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะพอๆกับตาแรกนะครับ ดูเดือดครับ เฮเลเนียตายปะเนี่ย ไม่ตาย แต่ราเชลนี่ อ๋อ ราเชลมีเกิดไม่เป็นไรนะ ไฟเจลก็ยังเลือดแน่นอยู่ครับ บัฟกันไป สับลงไป หมื่นหก โอ้เอสล่วงนะครับ ต้องเบาลงมากๆแน่ๆนะ ผมว่างั้น อาคารินมานะครับ จุดนี้เอาให้รอดก็พอไม่ต้องเน้นแรง ดูดเลือดหน่อยสนิป โอ้ตายแล้วครับ ตายกันรัวๆจุดนี้ เอาไปชุบเฮเลเนียอีกครับ ต้องฮิวนะเออ เพื่อแบบ skill awake มา skill awake มาครับ ชุบขึ้นมาด่วนๆหน้าที่ของคารินมีแค่นี้ <laughs> จริงๆ ขอสนิปยิงอีกสองนัดพอละพอใจละ นะ น่าจะได้เยอะอยู่ พอสมควรนะครับ ซูมเลย เจ็ดหมื่นหกเท่านั้นสองฮิตก็แสนสี่แสนห้าประมาณนั้น นะครับ มาสองนัด ไม่มีบัฟอะไรทั้งนั้นนะจุดนี้ โอ้สนิปโดนด้วย ล่วงครับเรายังไม่ล่วงนะ ตูดเลือดกลับมาครับแต่ว่าโดนไฟเผาไม่นานก็น่าจะ ล่วงนะ โอ้ยสวนเข้าไป เราจะชุบราเชลขึ้นมาต่อดีไหม ดูดเลือดมาไปเที่ยว ดูดเลือด สู้สุดใจครับตอนนี้ขอยิงอีกสองนัดได้ไหม ขออีกสองนัดได้ไหมสนิปสนิป สิบล้านเนี่ย โอ้ยสนิปมาเร็ว โอ้โหดูมันฟันครับ เฮเลเนียก็ไปเจียวก็ล่วงครับ อย่าเคาน์เตอร์ผมเลย ชี โอ้โหล่วงครับจุดนี้ ทำอะไรไม่ได้ราเชลรอดอยู่หนึ่งตัวหรือเปล่า จิ้มจิ้มจิ้มดอกสุดท้ายขอจิ้มหน่อยจิ้ม สรุปไม่ถึงสิบล้านนะครับ เอื้อ จบไปแล้ว นี่ได้เท่าไหร่ สี่ล้านห้าบวกกับห้องทดลองอีกล้านสามนะครับ ก็ ประมาณ ห้าจุดแปด นะ ก็ได้เยอะกว่าเดิมนะครับ นี่เป็นไงสำหรับ Snipper Wake นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลอง เอาไปใช้ เอาไปปรับเปลี่ยนใช้ดู ใครของแน่นๆแบบทุกตัวอย่างเงี้ยผมว่า หก เจ็ด แปด ล้านนะครับ ไม่เกินเอื้อมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ รับชมคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย